ป้าออพามาชมบรรยากาศบนถนนในเชียงใหม่ ตอนนี้ป้าออกำลังยืนข้ามถนนรอรถนะคะ เพราะว่ารถมันตรงแยกผ่านไปผ่านมาเยอะเลยค่ะ ป้าออก็อยู่ตรงข้ามกับวัดพระสิงห์นะคะ เพื่อจะไปชมในวัด ทีนี้เราทำไมจะยืนเฉยๆล่ะคะ ก็เก็บภาพบันทึกภาพหน้าวัดนะคะ บนถนนบรรยากาศ ก็น่าชมอยู่นะคะ มีทั้งรถแดง รถเก๋ง รถมอเตอร์ไซค์ผ่านไปผ่านมา ก็ให้ชมเพลินเลยค่ะ ป้าออก็เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ ค่ะ นี่คือหน้าวัดพระสิงห์นะคะ คนงานก็กำลังก่อสร้างอยู่บนถนนค่ะ ก็เพลินไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ค่ะ ประเดี๋ยวป้าออก็จะให้ดูอีกมุมหนึ่งนะคะ ค่ะ นี่คืออาคารที่อยู่ในวัดพระสิงห์นะคะ แล้วก็รถแดงค่ะ นี่แหละคือรถแดงที่ให้บริการนักท่องเที่ยว จะเหมาจะไปเส้นไหนก็ได้ภายในตัวเมืองนะคะ แล้วจะตกลงกันนะคะ ค่ะ ก็เป็นรถรอบเมืองค่ะ วิ่งเฉพาะในตัวเมืองเชียงใหม่ แต่ถ้าออกข้างนอกก็ตกลงเป็นพิเศษนะคะ ค่ะ และตรงนี้ก็เป็นรถเก่านะคะ รถเก๋งรุ่นเก่าค่ะ ป้าออและเพื่อนก็อยากจะถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะ ป้าออก็เลยจัดให้เลยนะคะ ก็เป็นรถเก๋งรุ่นเก่าสมัยไหนก็ไม่รู้ค่ะ นั่นแหละค่ะ ประวัติของมันก็อยู่ในป้ายสีเหลืองที่วางอยู่บนโต๊ะนั่นแหละค่ะ เราก็ไม่ได้อ่านหรอกนะคะ ได้แต่อยากจะถ่ายรูปอย่างเดียวนะคะ ซึ่งบริเวณตรงนี้ก็เป็นโรงแรมค่ะ โรงแรมอาคารเก่าๆ แบบสมัยโบราณนะคะ ก็จัดเป็นที่พักให้กับนักท่องเที่ยว ก็เป็นรูปอาคารแบบนี้ค่ะ ข้างล่างเขาก็จะโชว์รถเก่า นั่นคือทางเข้าโรงแรมนะคะ ป้าออก็พาเพื่อนๆมาเพลินๆบนถนน และก็เดินไปชมไปเที่ยวไปนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ